เปิดร้านอาหารหนึ่งร้านต้องมีช้อนส้อมกี่แบบคะและแต่ละอันเอาไว้สำหรับเสิร์ฟอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ ปกติแล้วนะคะ เวลามีครัวเขาเตรียมอาหารออกมาเตรียมจะเสิร์ฟเนี่ยตรงนี้เรียกว่าเป็นโซน service ที่พอรับอาหารจากในครัวมาแล้วเนี่ยเขาต้องมาเลือกช้อนส้อมให้เหมาะนะคะจักก็จะเลือกช้อนส้อมที่เราจะเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคอบร้อนแล้วเนี่ยจัดใส่กล่องนะคะ แยกไว้แบบนี้จะเป็นช้อนส้อมที่มีน้ำหนักนิดนึงนะคะเพราะว่าช้อนส้อมเนี่ยเวลาทานเนี่ยจะรู้เลยว่าคุณภาพดี เพราะฉะนั้นก็จะมีเซตแบบนี้ไว้ค่อนข้างเยอะ standby ไว้อย่างน้อยสักอาจจะประมาณ100นะก็จะมีน้องที่เขาล้างจานอะไรเสร็จแล้วเขาก็จะอบแห้งเช็ดให้แห้งใส่กล่องแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ ในส่วนของช้อนกลางช้อนซุปนะก็ต้องเลือกนะคะว่าเอาไว้ตักขนมจีนน้ำยาปูแกงต่างๆนะคะ เป็นช้อนกลางที่แบ่งนะรวมถึงส้อมหรือช้อนคล้ายๆช้อนสลัดแบบนี้ก็สำหรับอาหารจานที่ต้องมีการตักแบ่งเช่นยำวุ้นเส้น หรือว่าจริงๆเป็นสำหรับการแบ่งใน portion ใหญ่ๆอะค่ะซึ่งไซส์นี้เนี่ยนะคะจะแตกต่างจากช้อนส้อมธรรมดาที่ลูกค้าใช้รับประทานอาหารนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเข้าปากน่าจะลำบาก อันนี้คือช้อนส้อมทั่วไปที่เรารับประทานกันเห็นไหมคะว่าจะมีความเล็กใหญ่ต่างกัน นอกจากนี้จะมีช้อนกลางที่เป็นช้อนเล็ก ๆ แบบนี้ทั้งสองสไตล์อันนี้เอาไว้สำหรับจานกลางที่ปริมาณไม่ได้เยอะมากก็เป็นเหมือนช้อนกลางตักแบ่งนะคะ แล้วก็จะมีพวกที่คีบ เช่นมีผักขนมจีนกุยช่ายอะไรต่างๆ ก็จะมีเล็กใหญ่ หรือว่าถ้าเกิดคีบเป็นแบบของชิ้นเล็ก ๆนะคะ ของแต่งเนี่ยก็ต้องเลือกว่าแบบไหนเหมาะกับการเสิร์ฟอาหาร ส่วนพวกนี้นะคะจะเป็นช้อนแบ่งน้ำจิ้มค่ะ เช่นพวกพริกน้ำปลาซอสต่างๆ ช้อนขนมของหวานนะคะ ไว้กินเค้กทานแบบอันเล็กๆ เข้าปากกำลังสวย นอกจากนี้อันนี้คือแบบปกติที่เสิร์ฟในคาเฟ่เรียกว่ามาทาน à la carte จัดเลี้ยงบุฟเฟ่ทั่วไป แต่ถ้าเป็น chef's table นะคะก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งที่จะเป็นแบบพวกอาหารแบบพิถีพิถันก็จะเป็นเซตที่เลือกเป็นสีทองสีเงินจะเป็นอีกหนึ่งเกรดซึ่งมีอีกเพียบเลยนะคะ ใครอยากให้จักรีวิวว่าตอนเสิร์ฟ chef's table ใช้ช้อนส้อมจัดยังไง placemat หรือว่า napkin ring ต้องทำยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังค่ะ